ก็เหนื่อย
เออ ไอปานีปานีพันทองนี่ไปไหนเนี่ย ไปนิ่มบอก
นิ่มนิ่มแต่ทำถุงให้มันเล็กหน่อยได้ไหมเดี๋ยวมันวัดไซส์นะเดี๋ยวมันทำราคาเราสุดฤทธิ์เลยเนี่ย สวัสดีค่ะ พี่อุ้มจากคลังผ้ามือสองนะคะ แวะมารีวิวชุดนอนซาตินค่ะ มาอีกแล้วซาตินไม่มีเซ็กซี่นะคะ ตัวนี้ไม่มียั่วสวาทนะคะ เป็นซาตินปกติปกติใส่ปกติเลยนะคะ ไร้อารมณ์นะคะ ไร้ไหม <laughs> นะคะ ชุดนอนซาตินนะคะ ผ้าจะเลื่อมๆมันๆคล้ายๆกับชุดนอนแพรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ กระสอบหนึ่งนะคะ พี่อุ้มจะตัดแบ่งให้10กิโลนะคะ ก็จะได้อะไรก็ได้ตามนั้นเลยนะคะ เหมือนกับที่เห็นนี้เลยนะคะ เว้นให้พี่แสงก่อน ชุดนอนซาตินผ้าลื่นๆมันๆนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ พี่อุ้มแผงให้10กิโลนะคะ จะยกทั้งกระสอบคือ 7,000 บาท
ตัวนี้เอวประมาณเท่าไหร่อะครับ
ตัวนี้จะไม่มีเซ็กซี่นะคะ อันนี้เอวเท่าไหร่เหรอคะ
ประมาณ
มันมีนี่ลูก มีไซส์ตรงนี้มีลูกไหนดูดิ
ไม่มีแต่ราคา
มีแต่ราคาใช่ไหม
ใช่ครับ
size ไม่มี พี่แสพี่การดู size ให้หน่อยสิ size ข้างในหรือเปล่า นี่ไงมันจะมี label อยู่ตรงนี้ไงลูก
ปกติเสื้อยีน
ของ Uniqlo
หนา
มัวหน่อย
ของผู้ชายไม่มีนะ
ยีนหนาผู้ชายเหรอคะอันหนาๆเลยเหรอลูก
ครับ ยีนแบบที่มันหนาเหมือน
ไม่มีอ่ะ
แจ็คเก็ตเหรอลูกแจ็คเก็
ใช่ครับเป็นแจ็คเก็ตเลย
ตผู้ชายเหรอคะ มีสิลูก นี่ over there อยู่นู่นเลย อยู่ช่องสองนี่นะครับ
อ๋อมัวแต่ถามตรงนี้เลย
อ๋อ ให้วันหลังลูกหาอะไรไม่เจอถามพี่อุ้มนะลูกนะ
เนี่ยครับ
เจ้าช่องกลางครับ เอว30ลูก เขายังเอว30อยู่เหรอ ทำไมฉันมันปาไป32แล้วล่ะ <laughs> รีวิวต่อนะคะ
22
ซาตินนะคะ อย่างเงี้ยนะคะ ชิ้นมันก็จะใหญ่ๆหน่อยนะคะ นี่มีเสื้อคลุมด้วยนะคะ เสื้อคลุมมีเชือกมัดด้วย
ต้องเกี่ยวต้อง
เสื้อคลุมเชือกมัดนะ เนี่ย มีกางเกงผ้าแพรอย่างเงี้ยนะคะ กางเกงแบบซาตินผ้าเลื่อมๆมันๆ มีชุดเดรส โอ้โห แบบหน้าจอสว่างมากเลย
เออ
ทำไมวะ
<coughs> นะ
ทำไมไม่ไปทางนู้นใช่ไหม มามุดกับฉันทำไมใช่ไหม
เปล่าครับ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้
อ๋อ
มันไม่ทันแล้วไง นะคะอันนี้ก็ชุด อย่างเงี้ยนะคะ10 กิโลมันจะได้สักกี่ชิ้นวะพี่การ นะคะแบ่งกันนะคะเวลาสั่งนะลูกเวลาสั่งนะคะ10 กิโลนะลูกนะ10 กิโลสั่งว่าชุดนอนซาตินนะคะชุดนอนซาตินกับชุดนอนไนล่อนนะคะซาตินกับไนล่อนยั่วสวาดนะคะซาตินจะไม่มียั่วสวาดนะลูกนะ ซาตินจะไม่มียั่วสวาดนะคะราคากระสอบ 7,000 บาทนะคะเดี๋ยวพี่ตัดแบ่งให้10 กิโลนะคะ10 กิโล10 กิโลนะคะ 1,800 บาท10 กิโล 1,800 บาทนะคะ ท่านไหนสนใจทักพี่อุมา10 กิโล 1,800 บาทนะคะ ทักมาเลยนะคะ10 กิโล 1,800 บาท แบ่งให้10 กิโลอยากเอาไปลองขายลองนะคะแต่อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะ จะเอา เวลาของมันมีหลากหลายแบบนี้นะคะเวลาเราโกย10 กิโลเรามั่นใจในความซื่อสัตย์ของเรานะคะเราก็โกยตามหน้าชั้นผ้านะเจออะไรมาต้องรับให้ได้นะไม่ใช่บอกว่าไปถึงพี่คะเดรสน้อยจังเลยพี่คะกางเกงทำไมมาเยอะพี่คะเสื้อคลุมไม่เห็นมีเลย ไม่เอานะฮะ ไม่เอานะคะ เนี่ยมันก็จะมาแบบนี้เห็นไหมของก็ตั้งก้อนอยู่อย่างนี้นะน้องก็ดึงจับตัวไหนได้ก็ดึงมาให้ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าไหนสนใจ10 กิโลเดี๋ยวพี่แบ่งให้นะคะใคร มั่นใจว่าตัวเองคุณภาพแบบนี้ขายได้นะคะราคาแค่นี้ขายได้โอ้จำนวนตัวพี่การลองนับดูดิลูกมันถึง10 โลยัง อันนี้มันคุมง่ายหน่อย <laughs> นางเก่งนะตอนนี้นางเก่งนางม้วนเก่งมากเลย พี่อุ้มเดินไปไหนไม่ได้นะคะเพราะว่าติดสายชาร์จแบตอยู่ ถึงยัง อุ้ย6อยู่เลยโอเคจัดไปค่ะจัดไปเรื่อยๆเลยนะพี่อุ้มรีวิวให้10 โลถ้าไหนสนใจกระสอบรีวิวรีบ confirm นะคะ รีบ confirm กระสอบรีวิวได้เลยนะ ก็เยอะอยู่นะน่าจะประมาณ100 ชิ้นได้เพราะว่าผ้ามันเบาอะนะ80 ถึง 100แล้วกันนะคะบางทีเจอผ้าหนาเจอเสื้อคลุมเจอนู่นเจอนี่เนาะ โอ้ยเสื้อคลุมตัวนี้สวยนะคะนี่ใครอยากได้กระสอบรีวิวบอกเลยนี่งานปักด้วยนะยะแค่ได้ตัวนี้ก็เลิศแล้วนะคะ 1,800 บาทรีบจัดเลยค่ะช้าหมดอดไม่รู้ด้วย งานดูดีมีราคานะคะจัดเป็นเลยนะคะแต่ไม่มียั่วสวาทเท่านั้นเองนะคะตลาดใครเป็นตลาดยั่วสวาทนำกระสอบนี้ไปไม่แนะนำนะกระสอบนี้จะเป็นกระสอบแบบ งานไม่ยั่วสวาทนะคะ กระสอบธรรมดาธรรมดาเลยมีเสื้อคลุมมีอะไรอย่างเงี้ยนะมิดชิดหน่อยนะคะ พอแล้วค่ะครับครับ180 บาทครับ แบงค์อะไรลูกพี่อุ้มมี20พี่มีไหม
แป๊บหาแบงค์ย่อยก่อน
อ๋อได้เลยครับแบงค์ร้อยมีกับลูก
มีครับแต่ว่าแบงค์พยายามจะหามัน
ได้เลย
ใกล้ใกล้เคียงที่สุด
ได้เลยได้เลย
โอเค
ครับผมครับเดี๋ยวพี่อุ้มทอนให้ ขอบคุณครับผม
ครับ
เอว30ใส่ได้เนาะ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
พี่อุ้มไม่ได้เจาะแบรนด์ให้นะคะมีแบรนด์ถือว่าเป็นโบนัสแล้วกันนะอันนี้ก็คือให้ดูสภาพโดยรวมนะคะผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะเนี่ยมีไซส์เด็กปนมาตัวนึงนะคะสำหรับ10กิโลนี้นะคะ ท่านไหนสนใจรีบ confirm เลยพี่อุ้มไม่เห็นมีใครมาทักพี่อุ้มเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ มันแต่พอเราวางพอเราปิดกล้องแล้วมันมีคนมาคุยกับเรานะแต่เราไม่ได้คุยกับเขาอะหมายว่าพี่อุ้มตั้งโปรแกรมยังไงก็ไม่รู้นะคะถ้าพี่อุ้มไม่ได้ทักทายมีใครมาทักทายพี่อุ้มแล้วพี่อุ้มไม่ได้ทักทายเนี่ยต้องขออภัยมันไม่ขึ้นเลยอะลูกมีไหมพี่การมีไหมวะเท่าไหร่ลูก เอานี่ขึ้นด้วยสิลูกเอาผ้านั่นขึ้นด้วย9เกือบ9กิโลเกือบ10โลละอะ พี่คะ Victoria's Secret มีไหมคะไม่รู้นะลูกนะเวลารีวิวก็จะให้ดูอย่างนี้แหละนะคะ ให้ดูเป็นภาพรวมนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ เฮ้ยเป็นคู่ป่ะ ไม่คู่ไหมสีไม่ เหมือนกันสักทีเดียวเนาะ ไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะคะ เป็นชิ้นเป็นอันนะคะกระสอบนี้เป็นชิ้นเป็นอันนะคะ จำนวนมันก็จะน้อยกว่ากระสอบเมื่อกี้อ่ะเป๊ะนะคะ10เป๊ะนะมีใครส่องถึงบ้างเนี่ย นะคะ10เป๊ะโอเคนะคะ ก็ประมาณนี้สินค้านะคะท่านไหนสนใจรีบทักเลยนะคะมีจำนวนจำกัดนะคะแบ่งให้10กิโลนะคะ 1,800 บาทนะคะยกก้อน 7,000 บาทนะคะท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้นะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ10กิโลรีวิวเลยลูก เขียน10กิโลรีวิวอ๋อนับ ยังไม่สวัสดีนะสวัสดีกันใหม่กวักใหม่กวักกลับอย่าเพิ่งไปนะ <laughs> จะนับจำนวนก่อนนะลูกนะ แหมน้องมีสติกว่าพี่อุ้มว่ะ นะคะนับพอเป็นไอเดียว่าได้ประมาณกี่ชิ้นนะลูกนะ ผ้า ค่อนข้างสะอาดนะคะไม่ซักก็ได้รีดให้มันสวยๆหน่อยมันก็ยับน้อยลงไปนะคะ แต่ถ้าซักมันก็จะใสขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะอันนี้นับคร่าวๆแล้วกันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคันหัว เยอะอยู่เหมือนกันนะพี่การว่าไหม ผ้ามันเบา โอเคแบ่งแพ็คให้นะคะ10 กิโล 1,800 บาทนะคะท่านไหนสนใจทักพี่อุ้มมาได้นะคะค่าขนส่ง200 บาทนะคะ ส่งนิ่มซีเสงวันเดียวได้นะคะแต่ว่า นิ่มซีเสงอาทิตย์นี้นิ่มซีเสงหยุดวันเสาร์นะ หยุดวันเสาร์ ประมาณเท่าไหร่คะ จ๊ะ
64 64ค่ะ
64 ชิ้นนะคะประมาณ64 ชิ้นนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พี่อุ้มหนูเห็นพี่อุ้ม
จ๊ะ